นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
สั
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
ปะ
ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ
สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ตรงนู้นนะพี่
ของเขาบอกว่าถ้าจะทำ ก็ถ้าหาบ้านไม่ได้ก็บอกไม่เป็นไร
อืม
หาได้ก็ดีแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
นี่แหละนี่แหละ งาม
ตรงนี้ไหมครับตรงใกล้ๆ
โอเค
พระเจ้าทันใจ
เขาแต่งตัวมั้ง นี่เขาทำชาวบ้านเขามาทำแล้วเขาจะไปแจก
ฮะ
เขาจะมีงานทำบุญ
อืม
เมื่อกี้ก็เลยไปขอ บูชาท่านก็เลยบอกว่าไม่ปกติเขาไม่ได้ให้บูชาเขาใครมาทำบุญเขาก็แจก
ก็คือแจก แจก
ทีนี้ก็เลยท่านก็เลยไปตามเจ้าวาดมาเอามาให้อาจารย์เอามาทำบุญ ตรงนี้เนี่ยเป็นวัดที่ อาจารย์ไพศาลแนะนำมาที่มีเรื่องเล่าให้เราฟังว่า พระหาย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เรียกประชุม ชาวบ้านว่าใครมีรางวัลนำจับ
อืม
ถ้าใครไปจับได้เนี่ย
อ่า
เอามีรางวัลให้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะประมาณนั้นแหละ เสร็จปุ๊บแล้วผู้ใหญ่ไอ้กำนันนั่นแหละก็พูดเอง บอกว่าอ๋อจับไม่ได้หรอกเราเอาไปเองอยู่หลังรถ
อ่า
สารภาพเอง
สารภาพเอง
แล้วก็ชาวบ้านก็เลยจับได้แล้วไปดูหลังรถพระก็อยู่หลังรถ
ก็คือ พระสิงห์
พระสิงห์องค์เล็กๆ 3 นิ้วประมาณ 3 นิ้วเขาเรียกพระสิงห์ชัยมงคล
องค์เล็กๆเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ใน กรอบอืม
คล้ายๆวัดดับภัยไหมที่เราไปคล้ายๆกันนะ
ใช่ ใกล้
อันนั้นเป็นพระทันใจวัดดับภัย
ๆอืม
อันนี้ก็ประหลาดที่วันนั้นหลวงพ่อเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
มียายคนหนึ่งไป สมัยเชียงแสนนะครับ ก็ ไปทอดแห่ไปยกยอ ยกมาปุ๊บได้พระมา3 องค์ก็ไม่เอาโยนทิ้งน้ำ ยกใหม่เปลี่ยนที่ไปยกอีกที่หนึ่ง
ก็ได้พระมาอีก
ได้พระอีก3 องค์ ก็โยนทิ้งอีกในครั้งที่3 เราไปยกอีกได้มา 3 องค์บอกโอ้สงสัยวันนี้ไม่ใช่ปลาแล้วเอาพระกลับบ้าน
ค่ะ ก็ได้พระมาสามองค์
ก็ไม่อยากเอาขึ้นบ้านเอาไปวางไว้มุมบ้าน มุมรั้วบ้าน ไม่สนใจขึ้นบ้านแต่ว่ากลางคืนนั่นแหละพระเหลืองแสง
อืม
ก็เลย
สามองค์นั้นน่าจะวัดหม้อคำตวงหรือเปล่า
วันหม้อคำตวงใช่วันหม้อคำตวง
วัดหม้อคำตวง
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็พอเห็นมีแสงก็เลยเอาขึ้นบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปจัดบูชา แล้วหลังจากนั้นก็โดนสงครามเขาก็ต้อนชาวบ้านน่ะ มาอยู่ที่เชียงใหม่ ใช่ไหมแล้วอยู่หลังวัดนั่นแหละแล้วมันก็วนเวียนเปลี่ยนไป
อืม
กี่รุ่นกี่รุ่นก็ไม่รู้แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นมรดกของวัดหม้อคำตวง
อืม
อายุประมาณ700 ปีกรมศิลป์มาดูละ
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็รุ่นไล่ๆกัน
ค่ะ
อาจารย์ไพศาล แนะนำมาครับ
อ๋อ
เนาะ
เดี๋ยวนะ
อะไร สะสมยมเป็นสัพพะ
เดี๋ยวผมไป
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรน ติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมัง ทิปเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโต ปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาเอวังวนโต ดีละอาจารย์ในวันนี้หากก็เป็นวันดีสรีสุภมังคละ อ่านประเสริฐล้ำเลิศกว่าวันลียามตั้งหลายบัดนี้ก็หมายมีเจ้ามุลาสถา อาจารย์มาคุณวรธนัทอาสวะคุณโกวิทพร้อมด้วย <coughs> ญาติมิตรจุกูจุคนได้สนงคงควายตกแต่งความพร้อมน้อมนำมายังมาทุบุภาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ พร้อมตั้งปัจจัยมาถวายเป็นตาลเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างหอจตุรมุขหลวงเพื่อเป็นที่สิงสถิต ที่ประดิษฐานว่าที่ประดิษฐานพระสิงห์ ชัยยะ พระสิงห์หลวงชัยยะมงคล บัดนี้ตนตัวแห่งเราและ <coughs> บัดนี้ตนตัวแห่งเราและ พระเจ้าแก้วทั้งสามประการ และพระสิงห์หลวงชัยมงคลก็ได้รับเอาแล้วซึ่งคำมักคำปรารถนา แห่งเจ้ามูลศรัทธามีประการฉันใดสมิชันตุขอให้สมมโนมัยไฟอ้างทุกอย่างทุกประการนั่นจงจังมีเตียงแต่เดริบตาแต่นั้นเจ้ามูลศรัทธาอันหมายมีอาจารย์มา วรธนัทอาสวะกูลโกวิทก็จากอุทิศส่วนบุญกุศลส่วนหนึ่งได้ไปรอดไปถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าบุญเจ้าคุณทุกผู้ทุกนามทุกภพทุกชาติแม้นว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าคุณเจ้าคุณ ทุกผู้ทุกนามทุกภพทุกชาติของอาจารย์มาวรณัฐ อาสวะคุณโกวิท ท่านได้วางอารมณ์อะไรมนจิตใจไปบ่จางไปตกข้องข้างอยู่ในหน้าที่แห่งใดก็ตามเมื่อได้มารับส่วนบุญส่วน กุศลและได้อโหสิกรรมมือกับคุณโยมอาจารย์มาวรณัฐอาสวะคุณโกวิท แม้นว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้วางอารมณ์อะไรมนจิตใจไปบ่จางไปตกข้องข้างอยู่จตุอบาย ได้ตายเป็นผีเป็นเปรตทุกขเวทนาฮ้อนบริอับอยากบริกินอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีก็ขอเชิญเทวบุตรและเทวดาตนที่มีฤทธาแก่กล้านำข่าวของเขาทั้งหลายได้มารับของบุญของกุศล และให้ได้อาจารย์มาวรณัฐอาสวะคุณโกวิทได้ มีบุญมีกุศลได้อายุมั่นยืนยาวนั้นจงจังมีเที่ยงแต่เดรีดังภาษาบาลีของสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้กล่าวเตสนาวะอายุโทปะละโททีโรวนโทปฏิปานโทสุขาสทาธามิทาวีสุขังโส อธิกัจจติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตทีคายุยาสวาโหติยะถายะตุปปัจจติติสัพพิติโยวิวัญจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวตันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ ท่านครับ ขออนุญาตนะครับ วัดเนี่ย คือยกสูงครับ แล้วก็จากบริเวณเนี้ยมองเห็นประตูทางเข้ามาครับ ถ้าเป็นในรูปเนี้ยญาติโยมจะไม่ค่อยเข้ามา แล้วก็จะหา พวกปัจจัย
ใจยาก
ยากครับ
มันเป็นจุดหักเหของประตูด้วย
มัน
ทางประตูเข้ายาก
แก้ได้ครับ
อ๋อ
แต่คือเราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรกับประตูเราตีเส้นหรือทำลูกระนาดที่ประตูครับ ขวางไว้ลูกหนึ่งแบนๆ
อ๋อ
ครับแล้วก็ดักเนี่ยซ้ายขวา อีก
แบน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 
แนวหนึ่งข้างนี้แนวหนึ่งข้างนี้แนวหนึ่งแบนๆ
ตามเขตขอบเขตวัดเลยใช่ไหม
ครับเหมือนต้อนน้ำครับแล้วมันจะดีขึ้น
อ๋อ ทำเหมือนลักษณะเหมือนกับตัวคิ้วของถนนนั่นเลย
ใช่ครับ
ใช่
คิ้ว
หลังเต่า
ใช่ครับ
ฟุตบาทเหรอ
แต่แบนๆ
หลังเต่าครับ
ใช่ครับ
นะแบนๆนะ
อ๋อมัน
แบนๆเท่านั้นครับ
อย่านูนมาก
เป็นหลังเต่ายางก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาติดไว้รถชะลอ
อ๋อ
ได้
หรือถ้ามันทำยากก็ใช้สีทาครับสี
คือ
ทาสีขาว
ขาว
ภาษีก็ได้
อ๋อ
เนี่ยฮะ
ที่ประตูทางเข้าใช่ไหม
ทาหน้าประตู
ใช่
ครับแล้วก็ทาตรงขอบด้านข้างเนี่ยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไป
เดี๋
แล้วก็ข้างนี้
บอกที่
ยว
อ๋อ
ได้
แล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้น
อ๋อขอบหมายถึงว่าขอบขึ้นจากถนนใช่ไหมขึ้นถนนแล้วก็ขอบขึ้น
เดี๋ยวจะมีพี่เขาบอกให้อีกทีครับได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อะไร เดี๋ยวพี่เขาพาไปดูครับ
อ๋อได้
มอบ
อันนี้ อาตมา ได้ ให้ลูกศิษย์ทำ
ครับ
เป็นยันเราเรียกว่ายันอะไรนะ
ก็ถูก
ยันเก้าขุมหลวง
ครับ
คือครอบคลุม7 วัน ครอบคลุม12 ราศี เพื่อส่วนมากก็ไม่ได้ทำไว้แจกใคร ทำไว้ในงานสรงน้ำพระธาตุซึ่งจะมีในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็เอาไว้แจกสำหรับคนที่มารับเป็นเจ้าภาพโรงทาน มารับเป็นเจ้าภาพสังฆทานพวกเนี้ย
ครับ
ครับ
แจกกันไป ก็อันนี้เดี๋ยวขอมอบให้คณะของคุณโยมอาจารย์
ดังนั้นเดี๋ยวผมขอเป็นเจ้าภาพ สักที่หนึ่งครับแต่ว่าฝากท่านไว้
เอาได้ เอาได้
ครับ
ไม่เป็นไรครับ เขาจะให้ใจ
เอาได้
แล้วที่บอกว่าจะสร้างเป็นที่ประดิษฐานองค์พระนี่จะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นยังไม่เสร็จเลยโยมตอนนี้หยุด
อ๋อ
ไว้ก่อน
เริ่มสร้างไว้แล้ว
เริ่ม
สร้างมาหลายปีแล้วพอดีก็ ไม่ทราบว่าคุณโยมรู้จักไหมคือ ที่เป็น เขามาเริ่มสร้างก็อาจารย์ไพศาลบอกให้มาสร้าง แล้วก็สร้างเสร็จก็สร้างไว้ นิดหนึ่ง
ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้กลับมาสร้างไง
อ๋อ
วัดก็เลยต้องหางบมาสร้างก็ ทำไปหยุดไปทำไปหยุดไปหลายปีละก็ตั้งแต่ปี62
ครับ
62 ก็
นี่ลงทานครับ
อ๋อสาธุสาธุ
10,000ครับ
อ๋อสาธุนะครับ
พอไหมครับ
พอ เราก็เอาตามที่เจตนาเนาะคือ
ครับ
ทุกอย่างเป็นบุญเป็นกุศลหมดอ่ะ
ครับ
ก็ยังไงก็ถ้าสมมติ คุณโยม ช่วยบอกแก้วิธีแก้นี้ก็ดีแล้วก็ จะอนุโมทนามากถ้าสมมติว่า ช่วยหา ของมาช่วยสร้างหน่อย
ครับ
เพราะว่าพระสิงห์เนี่ยอยู่ในกรงเนี่ยนะ ก็อยากจะให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม
ครับ
อยู่ในที่ที่คนไหนมาไหว้มาเคารพมาทำความเคารพหรือว่ามาถวายของอะไรง่ายตอนนี้ขังเหมือนกับถูกจองจำไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คือชาวบ้านเขา มีมาตั้งแต่ นานแล้ว ตั้งแต่สมัยพระ อดีตเจ้าวาดองค์ก่อน พระเคยหายไปก็กลับมาหายไปก็กลับมา คนคณะที่ลักไปเนี่ย เป็นฝ่ายปกครองด้วย แล้วก็ตายไปนะ
ครับ
โดนยิงตายไปก็มีรถคว่ำก็มีตายหมดละ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็เลยกับคณะกรรมการล็อก กุญแจแล้วก็กุญแจนั้นอยู่ที่คณะกรรมการหมดเลย คือจะเอามาออกมาครั้ง ปีหนึ่งก็แค่ 2-3 ครั้งเอง มีงานสรงน้ำพระธาตุ1 ครั้ง งาน จะเป็น สรงน้ำตอนช่วงสงกรานต์ตอนทำพิธีหรือจะสืบชะตาอะไรก็จะออกมาครั้งหนึ่ง ก็ล็อกกุญแจไว้เพราะว่า สมัยก่อนมันวิธีการอะไรมันยังเก็บรักษาไม่ได้เนาะ แล้วเราจะไปไว้ในตู้เซฟมันก็ไม่เหมาะสม
ครับ
ก็เลยเขาก็ทำกันอย่างนั้น อาตมาก็เลย จะทำ เขา มาขอสร้าง ที่ไว้พระก็ที่แรกเขามา ขอ3 ครั้งก็ไม่ให้สร้างนะเพราะอาตมาดูเหมือนว่า ไม่น่าจะสร้างเสร็จง่ายๆคือพอมาสร้างเขาก็ว่าเดี๋ยวจะสร้างให้จนเสร็จเลย เป็นราชเลขาก็เลยโอเคเขาอ้างคน อ้างทำงานอยู่ในนั้นเราก็เกรงใจให้มาสร้าง สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างสร้างได้แค่รากฐานแค่ ขึ้นมากับเสานิดหนึ่งแค่นั้นเอง
ขนาดใหญ่ไหมครับ
ก็ เดินดูได้เดี๋ยว อาจารย์เดินดูได้
ครับ
ก็ วัดก็เลยต้องหามาสร้าง ก็ตอนนี้หยุดว่างบหมดจริงๆ ชื่ออะไรนะ คืออาจารย์ไพศาลท่านแนะนำมาให้สร้าง ท่านได้มาแก้กรรมนี่แหละ
เขาทำไม่สำเร็จ
เขาทำไม่สำเร็จ ก็หายไปเลย ก็ว่าไม่เป็นไร เราก็หาคนที่ศรัทธาอีกเรื่อยๆชาวบ้านก็ช่วยกันนะ แต่ด้วยกำลังของชาวบ้านนั้นมันยังไงมันก็ยากนิดหนึ่ง
โครงมีหลังคา
ขึ้นโครงมีหลังคา แล้วก็มาใหม่ทีเดียวนะ
รับเลย
ครับ
ได้ไหม
มาเลย
หมอ
ครับ
อ่ะ